สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กินข้าวแลง กินข้าวแลง บ่ได้กินข้าวแลงกับพี่กับน้องหลายมื้อแล้ว บ่มีแนวกิน <laughs> มื้อนี้ประวัติศาสตร์พี่น้อง เต็มโต๊ะเลยพี่น้อง เต็มโต๊ะเลยประวัติศาสตร์ อันนี้ปลาจิโกะทอด ปลาหมึกน้อยทอดพี่น้อง ปลาหมึกทอด ทอดมันปลากรายค่ะ ต้มจืดผักรวม พุ้นแหละพี่น้อง ข้าวเหนียวตัวพี่น้อง ข้าวเหนียว ไม่ใช่ข้าวเจ้า คือข้าวเหนียว ข้าวเหนียวใหม่ <laughs> พ่อบ้านลาวบ่หุงข้าวเจ้าพี่น้อง <laughs> ลาวเมื่อย ลาวต้มมาม่ากิน ก็เลยได้กินข้าวเหนียว <laughs> จริงๆ เมนูพวกนี้มันสิเข้ากับข้าวเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ อือหือ ทอดมันปลากราย <laughs> ไปธุระในเมืองมา ซื้อมา จริงๆ มันหลายชิ้นแหละพี่น้อง กินไปแล้ว ตอนกลางเว็น ต้มจืด ต้มจืด ปลาหมึกน้อย ข้าวใหม่เหนียวเหนียวพี่น้อง ติดมือข่อย ยกออกจากกล่องแล้วก็ใส่ปากไว้พี่น้อง ลืมซ้อน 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 อื้อหือ น้ำแกงจืดหวานจ่วยๆ พี่น้อง แฟง แฟง อื้อหือ อื้อหือ เออ เห็นไหมเนี่ย อื้อหือ ไปโกพี่น้อง ไปโก <laughs> เอาพี่โก <laughs> เอาก็ทอดสุกอยู่ หิวเลยพี่น้อง หิวแฮง หิว <laughs> หลายอย่างจะสิกินหยังดีพี่น้อง วันนี้สี่เมนูสี่อย่างประวัติศาสตร์ <laughs> ลงทุนหลายอยู่พี่น้องมื้อนี้ ปลาขี้โกสามตัว 10 บาท ปลาหมึก 10 บาท แกงจืด 20 40 อันนี้ 20 เป็น 60 60 บาทมื้อนี้พี่น้อง <laughs> ลงทุนเยอะมาก <laughs> อื้อหือ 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 ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว หิวหลายพี่น้อง <laughs> ส่ำนี้ก่อนเด้อ ไอ้ไฟโพกหัวที่ข้อยใช้ถ่ายคลิปอะ ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง <laughs> สิมืด กราบขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิให้เบิ่งทอดมัน